หวยฉันมีว่าขายแล้ว
อุ้ย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่เล็กกว่า
นี่แหละ
เออ
พ่อค้าลอตเตอรี่ก็ไม่กลัวเลยเนาะ
เดี๋ยวลอตเตอรี่หายหมดแผง
เอ็นออกข่าวไว้เนาะมันกินคนนะอยู่ที่อะไรอินโดนีเซียเนาะ เอ็นออกข่าวเจเนาะ
ทำไมกินคนเหรอ
อุ้ยถ้า ถ้าตัว
กินดิ
ถ้าตัวนี้ไม่ถ้า
ออกข่าว เมื่อเดือนที่แล้วไงที่ไปกรีดยางพาราไง
ของจริงเปล่า
ปู่ถ้าตัวนี้ไม่ไม่นั่นแสดงว่าไม่ใช่ตัวนั้นแน่
ของจริงดิทำไมจะไม่จริงอ่ะ
ข่าวจริงเปล่า
เลยปู่
ฮะ
ข่าวจริงเหรอ
จริงออกออกข่าวเมื่อเดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้วถาม ถาม นั่นก็ได้นะ
ที่เราไปเขี่ยเขี่ยมันยังนอนเอ้ย
นอนหลับเหรอพี่อัน
ครับนอนอยู่แต่ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่น
<laughs>
บอกจะนอนซะหน่อย
อุ้ย
ใครมา
พอหนีบหัวมันก็เสร็จแล้ว
ไปอยู่ที่อื่นค่ะไปอยู่ที่ป่าตรงนี้บ้านคน
เขาพาไปอยู่เขาพาไปอยู่ที่
ตรงนี้บ้านคนนะคะไปอยู่ที่อื่นค่ะอุ้ยอุ้
ไปขดกระถาง โอ้ยใหญ่วะ
ย
โอ้ยคนละตัว
ขนลุกขนลุก
โอ้คนละตัว
อุ้ย
มีมี
มันแรงนะงูเหลือมนะ
มีใหญ่กว่านี้
อืม
นี่เรียกอะไร
อีก
อืม
เรียกอะไรคะ
งูเหลือมงูเหลือมครับงูเหลือม
อันนี้เหลือม
เหลือง
งูเหลือม
อืม
โอ้เดี๋ยวสีสวยงาม
ไปอยู่ไปอยู่ในป่านะคะในบ้านคนเอ้ยปู่เขา
สีเหลืองสวยจังเลย
อืมเฮ้ย
โอ้ตัวกำลังเปรียบบาดเปรียวเลย
อุ้ยคนละตัวนะเนี่ย
คนละตัว
เออคนละตัวตัวนั้นไปแล้ว เขามาให้โชคให้ลาภไปอยู่ที่ดีๆเด้อ
เฮงเฮงปังปังมีโชคมีลาภเด้อ
เขาพาไปอยู่ป่าดูดงตามธรรมชาติ
อืม อืม พี่อันดูพงต้นไม้ข้างนอกให้หน่อยนะ
ตัวมีพี่น้อง
เผื่อมีเพราะว่าตัววันนั้นตัวใหญ่กว่านี้นะ
เหรอ
ยาวกว่านี้นะวันนั้นอ่ะหรือว่าตัวนี้หรือเปล่า
เผื่อมีพี่น้อง
อาจจะตัวนี้เปล่าเพราะว่าพอเข้ากล้องแล้วไอ้นั่นไง
อืม มันก็คล้ายๆกันนะปู่เนาะ
เรียบร้อย
อืม <laughs> โอ้ยขดดีจังเลย
ถ่ายรูปเดี๋ยวส่งให้ผมด้วยนะโอเคสองเมตร